เขาจะทำอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ชมการแสดงกันต่อชมบทบาทจากดวงแก้วกันต่อครับพี่น้อง
กฤษณะกฤษณะ
ฮะ อะไรเอาอะไรเหรอ
ยังไม่หลับอีกเหรอ
ก็สะกิดพี่พี่ก็ตื่นนะสิ
เห็นยุงเปล่าเห็นยุงกัดเปล่า
ง่วง ไม่ไหวแล้วนะพี่ง่วงแล้วนะ
ใช่
นอนก่อนนะ สะกิดทั้งคืนเลยคนนี้ก็
แหม
หลับเรียกหลับเรียกตลอด
ไข่ปิ้งจะไข่ปิ้ง
ลิเกอมควันด้วยนะ
กฤษณะกฤษณะกฤษณะ ฉันเกลียดแก แกทำลายชีวิตฉัน ฉันเกลียดแก เห็นกฤษณะ หลับสนิทตายแน่ แล้วอีกกฤษณะ ฉันรอความหวัง จังหวะเมื่อสิ้น พันธะ ทอดถอน ยกมีดขึ้นจ้วงหมายแทงดวงใจ เพื่อตัดอะไร ขาดร้อน กฤษณะ
แต่ขุนโจรกฤษณะ
ไป
มาเห็นซะก่อนครับ
อะไรอ่ะ
ปาหนันจึงได้ทิ้ง
เปล่าฉันไปแล้ว
อาวุธแล้ววิ่งหนีไปครับ
เฮ้ยวิ่งดีๆเดี๋ยวเอามาเพิ่งกินวิ่งดีๆอันไหน